สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับที่นี่สถานีศพอครับและวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดถ้ำผาสวรรค์อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมกันครับ ที่วัดถ้ำผาสวรรค์แห่งนี้นะครับถือว่าเป็นศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ที่ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพบนพื้นฐานของวิถีชีวิตเกษตรไทยให้กับเยาวชนให้มีรายได้เสริมจากผลผลิตภายในชุมชนครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือร้องสวดสรพัญญะซึ่งจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ภายในชุมชนมาช่วยกันสอนโดยมีเด็กๆเยาวชนมาขับร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะครับ
อุดหนุนศาสนา ให้